คืออย่างนี้ อันนี้จะใช้ต้องใช้ภาษาหลักภาษาไทยดีๆหน่อย คือตะกั่วเนี่ยนะครับ สารแร่ตะกั่วเนี่ยมีประโยชน์กับรถยนต์ อันนี้เรายอมรับ แต่โครงการเหมืองแร่เนี่ยไม่มีประโยชน์กับรถยนต์ เข้าใจไหมคนละประเด็นกัน สิ่งที่เราจะประเมิน benefit เราไม่ได้ประเมิน benefit ของตะกั่วนะ แต่เราประเมิน benefit ของ mining activity มันจะคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นที่ที่เขาบอกว่าเฮ้ยตะกั่วมีประโยชน์นะ ใช้ในแบตใช้ในเคเบิลรู้นั่นมันประโยชน์ในเชิงวิชาฟิสิกส์ แต่ในวิชาเศรษฐศาสตร์เรากำลังพูดถึงประโยชน์ในเชิงการมี mining project ไม่ใช่ mining as mineral คนละอย่าง อ่าคราวนี้อ่าลองไปดูต่อ
อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์ครับเอ่อรูปเมื่อกี้นะฮะทีนี้ถ้าเกิดกรณีเอ่อวิทย์เนี่ยนะแล้วก็ตะกั่วฮะตะกั่วก็ผ่าน
วิทย์อ่า
process มาแล้วก็มาสู่กระบวนการตรงนั้นนะฮะทีนี้เราไม่ได้คิดถึงส่วนต่างว่าถ้าเกิด without เนี่ยแล้วก็
อ่า
import เข้ามาเนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่า
ถ้าเกิดถ้าเกิดการ import เข้ามาเนี่ยมันมีส่วนต่างในการส่งผลถึงไอ้ไอ้อุตสาหกรรม
ถ้ามีก็คิดได้ ถ้ามี
เราก็ควรจะคิด
คิดใช่ แต่ถ้าอุตสาหกรรมนี้อยู่ได้เหมือนเดิมก็คือรู้ว่าซื้อตะกั่วสั่งในประเทศไม่ได้แล้วก็โทรไปอ่าอะไรก็เรียกอะไรบริษัทเมืองนอกว่าขอออเดอร์เพิ่มหน่อย ถ้าถ้าทุกอย่างมัน perfectly substitute ก็ไม่มีความเสียหาย
อาจารย์ถ้ามองในแง่ของต้นทุนน่ะอาจารย์ว่าถ้าเกิดสมมติว่าการที่เขา import อ่ะก็คือ
ถูกกว่าแพงกว่าใช่ไหม
มันอาจจะมันอาจจะต้องแพงกว่าต้นทุนในประเทศอย่างเงี้ย
ในในเชิงการปฏิบัติก็ก็คงมีบ้างนะครับ มีบ้าง
แล้วอย่างนั้นเราคิดได้ไหมคะถ้าเกิดมันมีผลจริงอะไรเงี้ย
ได้บ้าง แต่ว่าอย่าอย่าเอาเชิงบัญชีมานำผมว่าเราเอาหลักเศรษฐศาสตร์นำเพราะว่าในภาวะการอย่างนี้นะ ราคารับซื้อจากจากตะกั่วในประเทศกับราคารับซื้อนำเข้าเนี่ยควรจะเป็นราคาเดียวกัน เพราะว่าถ้าเรารับซื้อนำเข้าร้อยเหรียญนะร้อยเหรียญต่อตัน ในประเทศมันไม่ขาย สี่สิบห้า เหรียญหรอก มันก็ต้องขายประมาณร้อยเหรียญนั่นแหละ เพราะว่าทุกคนจะขายของในราคา world price อยู่แล้ว ถึงแม้เป็นสิ่งที่ผลิตในประเทศก็ตาม เพราะเออก็นี่ก็เป็น <laughs> ของมันนึกออกใช่ไหมผลว่าไง
ค่ะคือจะคุยว่าอย่างคำถามที่เรื่องของว่าต้นทุนมันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ย มันอาจจะต้องดู market ดูตลาดของตะกั่วใช่ไหมคะว่า
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเรามี influence กับตลาดมาก เพราะฉะนั้นการที่เรา demand ตะกั่วมากขึ้นจาก import มามากขึ้นเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
price มันจะเปลี่ยน
ถ้างั้น ถ้างั้นอีกแบบ
แต่ถ้า ใช่ไหมคะถ้า
เข้าใจ
perfect
ใช่
supply elastic perfect elasticity supply เรา import เท่าไหร่ราคามันไม่เปลี่ยนมันก็ไม่มีผล
คือคือโอเค ถูกต้อง ถ้าเราเป็นผู้ซื้อรายใหญ่นะครับ ที่เมื่อ import มากแล้วราคาเปลี่ยนเนี่ย มันก็ต้องดูส่วนส่วนเขาเรียกอะไร พื้นที่ใต้เส้นที่มันต่างไป แต่ถ้าเรา assume ว่า อ่า export เป็นเส้นนอน import เป็นเส้นนอนเนี่ยก็ก็ง่ายขึ้น ซึ่งกรณีตะกั่วผมว่า เราก็ assume ว่าเราเป็น small player ก็ไม่น่าจะเสียหาย ยกเว้น ถ้าเราทำเรื่องข้าวยางพาราอย่างนี้สิเออค่อยว่ากัน อันนี้เราเราก็เผชิญกับเส้นที่เป็น slope มันก็จะยากขึ้นไปอีกระดับ โอเคนะอ่ะ นี้ก็เริ่มเริ่มทำงานแล้วก็คือประเมินอะไรก่อน ประโยชน์ก่อนตกลงประโยชน์ผมมีอันเดียวอ่ะ export ทำไงผมก็เอาราคาส่งออกเนี่ยเปินเนี่ยอ่านี่ที่ฝนถามราคาตะกั่วที่ลอนดอนนะครับ ซึ่งมันซื้อขายกันสมมุตินะ กี่ตันต่อปีก็ไม่รู้ ส่วนที่คนไทยสั่งเข้ามันก็อาจจะแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นราคาตะกั่วก็จะ fluctuate นะ ในในตลาดโลกก็โชคดีถือว่าถือว่าเรามีข้อมูลตรงนี้นะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็ปกตินะครับ แล้วก็มี fluctuation พอได้เทรนด์ปั๊บ ผมก็เอาอ่าเทรนด์มาให้ดูนี่เอาเอาโทษ อันนี้ดัชนีราคาผู้บริโภค เอาดัชนีราคามามา discount ออกไป เทรนด์อันนั้นจากที่เพิ่มขึ้นนิดๆ กลายเป็นลดลงหน่อยๆ เพราะว่าความหมายคือว่า คล้ายๆกับ real value ของตะกั่วที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ค่อยได้สูงเหมือนก่อนแล้วล่ะ เพราะว่ามันอาจจะมี วัสดุอย่างอื่นมาทดแทนนะครับ เพราะฉะนั้นตะกั่ว อดีตก็คืออาจจะเป็นธุรกิจที่ทำกำไรดีส่งออกได้ราคาดี เดี๋ยวนี้ real value ของมันก็ต่ำลงมาหน่อยหนึ่งก็เป็นธุรกิจที่ไม่ได้น่าจะ เข้าไปลงทุนมากเท่าที่ควร อ่าพอพอเออโทษเอาเอาโทษ พอถึงตรงนี้แล้วเราก็พยากรณ์เพราะเราต้องดู อ่ารายรับในอนาคต ผมก็ใช้วิธีพยากรณ์แนวโน้มในอนาคตตามเทรนด์เนี่ยนะครับ แต่ผมไปไป control ตัวปลายเขาเรียกว่า terminal value เนี่ย ไม่ให้มันต่ำกว่า สาม จุดนี้ เพราะว่ามองว่า สาม จุดเนี่ยเป็น ช่วงที่ราคาต่ำสุดคล้ายๆอย่างนั้นก็ก็ control ไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือว่าเหตุผลหนึ่งที่เหมืองไม่คุ้มเนี่ยเพราะว่าแนวโน้มราคาตะกั่วมันจะไม่น่าจะดีเหมือนเดิม ซึ่งก็ได้มาจากอะไรก็ได้มาจากเทรนด์อันนี้นะครับ แล้วเราก็ยืดเส้นต่อไปอีก ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นด้านรายรับเราก็จะมีราคา พอมีราคาแล้วเราก็คูณกับปริมาณตะกั่วที่ออกมาจากเหมืองก็จบได้ได้กระแสรายรับมา ยี่สิบ ปีนะครับ พอมาด้านต้นทุนอ่าอันนี้ก็เก็บข้อมูลอ่าทุติยภูมินะครับ ถามเหมืองบ้าง ถามส่วนราชการบ้าง ได้ตัวเลขมาพอเชื่อได้ก็เอามาใส่นะครับ ถ้าถ้าดูว่ามันเป็นราคาที่สะท้อนค่าเสียโอกาส หรือถ้ามันเป็น shadow price เนี่ยเราก็เอาละใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้ามัน distort มากๆก็ adjust นิดหน่อย อันแรกก็ สัมภาษณ์เหมืองนะครับ ก็บอกว่าเหมืองขนาดเนี้ย ลงทุนแรกเริ่มประมาณ สามร้อย ล้านน่าจะได้ เราก็ใส่เข้ามานะครับ ส่วน operating cost เขาคิดเป็นบาทต่อตันนะ คือขุดตะกั่วหนึ่งตันเนี่ย มีต้นทุน หกพันห้าร้อย บาทก็แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็จะ แปรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดหลุมมันอยู่ลึกมันก็แพงกว่านี้หน่อย ทำเหมืองเสร็จแล้วต้องฟื้นฟูนะกพรหรือกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานให้ฟื้นฟู ก็ไอไอพวกส่วนใหญ่ก็ไอไอบ่อบ่อเก็บหางแร่นั่นแหละที่ต้องฟื้นฟูอ๋อโทษบ่อต่างหากแค่แค่ตัวเหมืองเนี่ยก็สามล้านเข้าไปแล้ว ค่าปรับปรุงบ่อเนี่ยแหละสามสิบล้านนะเนี่ยงานเยอะเพราะมันต้องถมถมบ่อถมอะไรนะครับ นี่อันนี้เราก็เก็บข้อมูลมาจากเหมือง ทีนี้อันที่เราทำเพิ่มเติมนะหลังจากเหมืองก็คือว่าเอ๊ะ ถ้าจะอพยพชาวบ้านออกเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ เราก็มีตัวเลขสองตัวนะครับก็คืออันนี้เอาอันนี้รู้สึกจะเหมืองเคมโก้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทแพงแพงมาก ส่วนอีกเหมืองหนึ่งเหมืองกาญจนบุรีก็สองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทที่มันต่างกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเคมโก้ชาวบ้านอยู่เยอะ ถ้าจะอพยพคนออกเนี่ยแพง ส่วนตรงนี้ชาวบ้านอยู่น้อย ค่าใช้จ่ายก็ต่ำกว่านะครับ ผมใช้เรทอะไรในการอพยพคนออกผมก็ดูว่าเอ๊ะมันมีพื้นที่ไหนที่ ราชการเราเคยอพยพคนแล้วค่อนข้างประสบความสำเร็จก็พบว่าที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเขาจ่ายค่อนข้างดีคือจ่ายสะท้อนค่าเสียโอกาสพอสมควร ก็เลยเอาเรทตรงนั้นมาใช้รู้สึกบ้านหลังหนึ่งเขาให้ หกหมื่น ที่นาให้ไร่ละเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนค่าเสียโอกาสชาวบ้านเขาถึงไปอย่างไม่ค่อยติดใจก็เลยเอาอัตราที่ใช้ที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยมาใช้ในในกรณีนี้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายสองตัวอย่างนี้ถ้าจะต้องเอาคนออกนะตามข้อเสนอทางการแพทย์ที่เขามองตัวแบบไว้อย่างนั้นนะครับก็เป็นความเป็นไปได้อย่าง อันนี้ก็ไปได้ความอนุเคราะห์จาก ท่านอาจารย์ดิเรกว่า เวลาทำเหมืองแถวนั้นเนี่ยมันต้องตัดป่านะไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันเป็นเหมืองอุโมงค์ใช่ไหมมันเป็นแค่รูแต่ว่ามันมีพื้นที่ทำออฟฟิศอะไรเงี้ยมันต้องใช้พื้นที่ป่าแล้วล่ะ สองสามตารางกิโลเมตรเนี่ยเขาก็บอกเออถ้างั้นก็คิดมูลค่าป่าให้เขาหน่อย ก็ได้มาหกสิบเจ็ดล้านเอ้ยเจ็ดสิบหกล้านนะครับคิดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ส่วนปัญหาด้านสุขภาพ ก็ได้มาไซส์หนึ่งนะที่เคมโก้ได้มาหกล้านเจ็ด แล้วก็ที่ไอการจนบุรีอ่ะได้มาสองล้านนะครับอันนี้คือ health cost ที่เราได้ด้วยวิธีการทำ ซี บี เอ็ม นะครับอันนี้คือภาพรวมของ ของ cost ทั้งหมดส่วนวิธีทำแต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรายละเอียดตามมานะครับ เราก็เอาพวกนี้รวมกันแล้วก็ไปหักลบกับ benefit ซึ่งได้มาจากการพยากรณ์กระแสรายรับจากราคาตะกั่วในตลาดโลก โอเคนะอ่ะเริ่ม ตัวไหนง่ายๆคงจะไม่มีรายละเอียดให้ดูนะครับ อ่าค่าชดเชยอ่ะอันนี้ค่าอพยพอ่า อัน หมายความว่าโทษนะ อ่าต้นทุนแรกเริ่มนี่ก็ตรง ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับฟื้นฟูอะไรนี่มาจากเหมืองเราเริ่มตรงนี้เลย